Last city
เนี่ยกดวอลไม่ได้ด้วยเนี่ย
เรื่องมึงนี่สัตว์ไปไหนของมึงควายเกี่ยวเหี้ยเลย
เอาเหรอโอเค
อ๋อหรอหรอหรอ
โอเค
Last city แล้ว เอามาไหนด้วย ตรงไหนวะนี่เขาเรียกว่าตลาดกลางใช่ไหม คนประมาณนี้แหละ เยอะเปล่า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับว่าขี้เกียจทำงานขี้เกียจแหละ มีสาวอ่ะมีต้มมาม่ากันด้วยเอ้ยเปิดเปิดต้มมาเปิดเปิดเปิดเหี้ย อันนี้สิบเอ็ด พัน อ่าสามรอบสักครึ่งหนึ่งพอไอ้เหี้ยสักครึ่งเดียวตั้งแต่ ไม่ให้ให้มันเป็นสีเขียวอ่ะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันเป็นสีเหลืองอ่ะ อ่านี่ normal high high very high นี่ high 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 ส่วนใหญ่ high ในสัตว์ มันประมาณนี้แหละ ความสูงความต่ำก็เฟรมอยู่พอกันยืนพื้นอ่ะเฟรมมันแดก ซี พี ยู กับ ซี พี ยู ยังเห็นชัด มาหลอกด้วยมึงเสียกูควายโง่ นี่ครับ ที่ทำไมภาพมันสวยไอ้สัตว์ จี ที เอ ปรับใหม่ เหี้ยภาพมันสวยเลย ว้าว เหี้ยระเบิด เอ้ยไม่ใช่ระเบิดชาติ เฮ้ย แข่งกูไปสัตว์แข่งกูปะ แข่งกูไปสัตว์แข่งกูปะแข่งกูไปเหี้ยอะไรจอกูโคตรแรงไอ้เหี้ย ฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ยภาพโคตรสวยเลย จี ที เอสัตว์ ปรับไทยเอง แล้วเมือง Last city คนนอน สองร้อย นอกเมืองก็ร้อยยี่ สิบร้อยสามสิบขับมาร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้สตรีมนะ โอเค เออมึงจะแจ้งเตือนเหี้ยอะไรไหนสัตว์ควาย ไอ้เหี้ยคนตกแรง นี่ครับอยู่อยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบนะ ตรงนี้มันทำเหี้ยอะไรกัน เหี้ยอะไรวะ เต็มเต็มร้อยตอนนี้ผมก็ได้ อยากรู้ว่ามันทำเหี้ยอะไรกัน เหี้ยอะไรกัน ตีกันหรือเปล่า เอ้ยกัน เหี้ยเส้นแบ่งขอดูได้ไหม
จะเปิดฮาคิ
ก็ไปหาขี้ไปหาขี้
ฮาคิหมดว่ะเดี๋ยวไปเอาฮาคิก่อน
ขี้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้สัตว์ ทำอะไร
ไม่ได้ฮอไม่ได้
ตอนนี้วันนี้ก็มาร้อยเฟรมนะครับ ได้อยู่เนาะโอเคเนาะ เชี่ย เดี๋ยวดู เล่นแค่นี้แหละนะเกมเดียวหรอมั้งเหี้ยเล่นได้ละอ่ะไอสัตว์เต็มหมดเลย ก็สเปคผมนะครับสเปคเดิม RYZEN ห้า พันหกร้อย X RAM สิบหก เอ่อการ์ดจอหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ติ ที ไอ นั่นแหละไอสัตว์ ไม่หมายเลยว่าหรือไอสัตว์เล่นดีอะไรซีคอมกูแรงไอ้เหี้ยแต่กูเล่นอะไรเออ สเปคแรงกูไม่ต้องถามนะเล่นได้ไม่ได้นะ เทียบสเปคเอาอันไหนแรงไม่แรงไอ้เหี้ยถามพี่กันเลย หยอกหยอกนะเออ ถามกันก็ได้โอ้โหว่างกูก็ตอบโอ้โหว่างกูก็ไม่ตอบเว้ยไอ้เหี้ย ขับรถก็ร้อยร้อยเอ้ยไอ้นี่อย่างใหญ่นะมันดูมันใหญ่นะ นั่นแหละไอ้สัตว์ จะนั่งชี้กูไม่เล่น ไม่ค่อยว่างแล้ว แถมภาพสวยเกินไอ้เหี้ยลายตาชิบหายไอ้เหี้ย สัตว์ภาพโคตรสวยเลย ลายแบบในตลาดกลางดงนะครับก็ เรายังมีเกียดเบิก เออเหี้ย นี่คือภาพสวยนะดูก็โอ้โห ภาพอย่างสวยเลย เหี้ยเป็นรอบเมืองเป็นอ้าวต้นหนักเว้ยเลยต้องใจต้องใจของคอมกูมา สัตว์ แบบ เพื่อนมีสัตว์ก็ นะ เขาสุดต้องคุยเลยวะ ต่อยต่อยได้ ประมาณนี้แหละ คนเย็ดจัดคนเย็ดจัด เงี้ยเงี้ยพ่วงไอ้สัตว์ ประมาณนี้นะครับ จบการรีวิว
เช่นแบบว่าเรามีเรามีคนแค่นี้ก่อนใช่ไหม
เทปนี้นะครับ เออเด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 ไอพวกไอพวกเชี่ย
เรามีเรามีมีมากี่คนตอนเนี้ย
คุย ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ เกมสนุกนะไอพวกคุย ก็หล่อจัดเลย ยังไม่จบยังไม่จบ